เพราะว่าพี่งงมาก
งงอะไร
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นโรคเป็นโรคประสาทอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวพี่เอง
ไม่พี่เป็นมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
จริงๆแล้วเนี่ยช่วงหลังมาพอเราอายุมากขึ้น
ครับ
เวลาจำเนื้ออะไรมันจำยากมากนะ
เอาจริงเหรอพี่
เวลาฟังเพลงใหม่ๆนี่ฟังสิบรอบยังจำเนื้อไม่ได้เลยแต่ก่อนสมัยที่พี่อายุเท่าแคนเนี่ยนะพี่ฟังรอบเดียวปุ๊บพี่ร้องได้เลย
เอาเหรอ ก็คือประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยจำได้
ไม่ถึง
เอาไม่ถึง
ตอนนี้แคนอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดฮะ
จริงเหรอฮะ
ครับ
แต่หน้านายเลยไปแล้วนะ
เฮ้ยพี่ ไม่เกินดิไม่เกิน
อ่าโอเค
ครับผม
เราก็มีอีกหนึ่งเพลงเพลงนี้ผมมั่นใจว่าพวกเราจำเนื้อได้ไม่เฉพาะแค่พวกเราทุกคนต้องร้องได้เหมือนกัน
ใช่ครับ อ่าฮะ ใช่เพราะว่าเพลงนี้ก็ทำสถิติ
สถิติยังไงครับ
สถิติใน YouTube
ยังไงครับ
ครับผมวิวสูงมากๆใช่สูงมากในประเทศไทย
สูงมากๆสูงขนาดไหนครับหอไอเฟลไหม
แต่พี่
เอาละ
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ถือว่า
ทำไมทุกคนไม่สนใจอะไรกับเราเลยครับ ช่วยช่วยช่วยมีอารมณ์ร่วมกับพวกเราหน่อยได้ไหมฮะ ทุกคนยังอยู่ไหมครับขอเสียงหน่อย
อ่ายังอยู่ยังอยู่
แสดงว่ายังอยู่แสดงว่ายังอยู่
ใช่ครับ
คือจริงๆแดดร้อนไง
ครับผม
กำลังเริ่มรู้สึกว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้กลับบ้าน
อ๋อ
โดยเฉพาะคนที่มาจากกรุงเทพนี่กำลังคิดว่าจะกลับไปทันดูหลานนอนหรือเปล่า
เดี๋ยวไงนะ
ส่งหลานเข้านอนหรือเปล่า
ส่งหลานเข้านอนครับผมถูกพี่ส่งหลานเลยเหรอ
ใช่ ลองนะครับมา
อ่าแต่ว่าตอนนี้อากาศเขาเริ่มเย็นแล้ว
เรามาร้องเพลงนี้กันดีกว่านะครับ
ครับผมพี่รุ้เป็นคนขึ้นใช่ไหม
พี่แล้วเหรอ
ใช่พี่
ได้ได้ พยายามทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ ไม่ได้บนสะพานที่มีปลายทางคือใจ ของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้ดีไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจจะมีเธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้นภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน มันคงดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ความในใจของฉันเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ ว่า ไม่ เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แล้วทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ทีว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย
เดี๋ยวท่อนต่อไปเราให้ทุกคนข้างล่างร้องดีกว่า
โอเค
เราจะยืนฟัง ยืนฟัง ยืนฟังเลย โอเคครับ เราอยากฟังเสียงของวัยรุ่น ใครที่คิดว่าตัวเองยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ ขอ ดังๆแบบที่ชีวิตนี้ไม่เคยร้องเพลงมาก่อน
เอาถึงแล้วถึงแล้ว
ทุกคนช่วยกันหนึ่งสองสาม
อีกไกล
ต่อเลยต่อเลย
มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมายไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ ไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
ขอบคุณครับ ไอ้ยา โอ้โห โอ้โห พลังแสดงว่าพลังยังเหลืออยู่
อ่ะแรงเหลือ
แสดงว่ายังมีอีกเพลง
แรงเหลือ
เราต้องมีอีกเพลงแล้วล่ะเพราะว่าดูท่าทางแล้วจะยังมีแรงกันอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับพี่รุ้ครับ